สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะพามาทำกลีบดอกไม้แบบต่างๆนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลย ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้กระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ขนาดตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นแบบแปดกลีบนะคะ มาเริ่มตัดกันเลยค่ะ ตัดให้อยู่ใกล้โคนที่สุดนะคะ เพราะกลีบจะได้แบบลึกๆ ตัดซิกแซกเป็นแบบกลีบรูปหัวใจค่ะ ทาดา เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาทำแบบต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสี่กลีบ แบบพื้นฐานเลย แบบสี่กลีบจะพับแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ตัด เรียบร้อยจ้า แล้วอันนี้ต่อไปเราจะเป็นแบบแปดกลีบ แต่รูปทรงเหมือนแบบสี่กลีบนะคะ อยากได้กลีบเยอะก็พับเยอะนะคะ แต่หากพับเยอะๆจะตัดยากค่ะ มาเป็นแบบต่อไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หากทำเป็นดอกไม้ซ้อนกันหลายๆกลีบก็จะสวยมากเลย ลองเอาไปทำดูกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ